การของคนข่าวและสารคดีเข้าไปทำงาน สั่งการ ปรึกษาหารือ และแก้ไขปัญหาไปพร้อมกับพี่ๆทีวีบุรพาตลอด 24 ชั่วโมง แต่ละทีมมีเวลาผลิตงานแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ 2 สัปดาห์ไปจนถึง 2 เดือน ขึ้นอยู่กับความยากง่าย และเวลาของงานแต่ละชิ้น หลังจากผลิตสื่อออกมาเป็นชิ้นงานแล้ว ก็จะเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งสื่อส่วนกลาง เคเบิลในพื้นที่ รวมถึงตามงานหรือตามสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
สัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับการจราจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็ถ้าเกิดให้เขามาใช้จักรยานเนี่ยสนใจหรือเปล่า
การที่เรามา เป็นซีนที่น้องกำลังไปสำรวจมาแล้วใช่ไหมคะ ก็กำลังจะมาวาดภาพแผนที่การสำรวจทางกายภาพอะค่ะสำรวจน้ำวัดความยาวความกว้างของน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
จากปัญหาน้ำเสียนะคะ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในละแวกนี้ แล้วก็ประชาชนชาวเชียงใหม่มาเป็นเวลายาวนานค่ะ
ชื่อโครงการขยะจอมปลวกชวนกันเก็บค่ะ
พี่ทำอะไรกันอยู่คะ ของอยู่ไหน
เมื่อเราแยกขยะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำเอาขยะเนี่ยครับไปขายนะครับ
วันนี้เราจะมาทำการรักษาต้นไม้ตามเพื่อนๆมาเพื่อที่จะได้เก็บการรักษาต้นไม้ค่ะ ตามแผนการที่เราได้วางไว้ จะถ่ายทำเพื่อนๆตั้งแต่ การเดินทางมาแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ แล้วก็วิธีการรักษาต้นไม้กูกับกิ๊กนี่ถ่ายเพื่อนอย่างเดียว
เก็บรายละเอียดขั้นตอนกับวิธีการทำ
ของมันนะคะจะมีเศษฝุ่นเศษแมลงมดอะไรเงี้ย
ต้นที่เท่าไหร่นะครับ
ยายม่วนค่ะ
ออก
เดินกลับไปเดินออกเลย อาหารพื้นเมืองเนี่ยที่ยายว่ามันเป็นยาเนี่ยมันเป็นยาอะไรเจ้า
ถ่ายวิธีการทำวิธีการผลิต แล้วก็วิธีการได้มาถึงของอาหารว่าแบบผลที่ได้มันดีต่อคนที่รับประทาน
อาหารทุกอย่างเป็นยาบำรุง
ขอให้คนทั่วไปมองเห็นคุณค่าของพวกเราด้วย คนไร้บ้านจังหวัดเชียงใหม่ 5 4 3
เราจะพร้อมปัดกวาดหัวใจเราพร้อมกับพัฒนาบ้านเมืองของเรา
มาทำข่าวเกี่ยวกับการสร้างบ้านดินจากเศษวัสดุเหลือใช้อะค่ะ
แทนที่จะเผาทิ้ง เรามาใช้ประโยชน์ในการ ทำลายวัสดุโดยที่ไม่ต้องสูญเสียพลังงาน
ก่อเศษวัสดุ
มองทางกล้องมันจะเหมือนมองผู้ชมอยู่
ก็จะกลายเป็นภาพ
กำลังเตรียมงานข่าวอยู่ครับ ตอนนี้ก็เขียนสคริปต์แล้วก็จัดเรียงคำพูดการสัมภาษณ์ให้มันชัดเจนครับ
ผมทำอะไรไปบ้างคะ ต่อภาพ
ต้องคิดว่าไอเดียนี้ดีมาก จะมาเต้นประกอบเพลงนะครับ
จะสัมภาษณ์สดตอนอาจารย์อยู่บนรถครับขับตีคู่ไปครับ อาจจะเสี่ยงครับ แต่ว่าต้องลองครับ
ในเวลาที่เด็กๆผลิตสื่อภาพยนตร์ สารคดี และสกู๊ปข่าวเริ่มต้นทำงานกันอย่างคึกคัก เด็กๆในฝั่งผลิตสื่อโฆษณาและสิ่งพิมพ์ แต่ละทีมก็กำลังมุ่งมั่นต่อการผลิตงานที่พวกเขารัก ภายใต้ระยะเวลาการทำงานที่ชัดเจน โดยมีพี่ๆจากเจยูไนเต็ดและเดโพเอ็ดคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อการลงมือทำงานจริงอาจต่างกับสิ่งที่ฝัน ทฤษฎีในตำราอาจไปกันไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นหน้างาน ดูเหมือนความรู้จากพี่ๆ และความตั้งใจอยากให้เมืองหายป่วยของน้องๆ อาจไม่เพียงพอที่จะผลักดันความฝันของพวกเขาเหล่านี้ไปสู่จุดหมายปลายทางได้ เมื่อความคิดเห็นที่แตกต่าง ประสบการณ์ที่น้อย ประกอบกับจิตใจที่ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือความเหนื่อย ง่วง หิว และด่านอุปสรรคอีกมากมายที่อยู่เหนือความคาดคิด และเกินการควบคุม ดูเหมือนหลายทีมเวลานี้ พวกเขาเจอต่อให้เข้าแล้ว
ไม่มีสเกล มันโอเคทุกอย่างแล้วพอ record มันก็ อ่านไม่เข้า
ขอแค่5 นาทีเองได้ไหมคะ
คือปัญหาเรื่องรถนะรถปูนมันเสียงดังรบกวนที่เราทำคือตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องเวลามันเลยเวลามามากพอสมควรแล้วครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอาเพื่อนว่าไง ผมมาทำงานเนี่ย
ชงน้ำเผาดีกว่าไอ้โดดอุ้ยไอ้ไม้โดด
อ๋อพี่มาผมไปแล้ว
เดิน
ใจเย็นๆจ้าพี่ใจเย็น พี่ใจเย็น
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
โดดไปแล้วแล้ว
ยากมากครับมันดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันเวลาทำจริงๆแล้วมันยาก ยากตรงที่ว่าต้องมาควบคุมอ่ะควบคุมดูแลควบคุมแต่ละคน บางคนก็ มันแบบยังไงวะ
ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้มีโอกาสแล้วเจอปัญหาอะไรที่ไม่ได้อย่างใจหรือ อุปสรรคอะไรมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจเรามีความรักเรามีความตั้งใจ
เมื่อเราเลือกที่จะเป็นนักมวยต้องตื่นขึ้นมาวิ่งต้องฟิตซ้อมขึ้นไปบนเวทีต้องเจ็บต้องเลือดออกต้อง พร้อมที่จะถูกน็อก ฝนตกแดดออกร้อนหนาวหิว อดหลับอดนอนต้องอึด
พวกเรากำลังจะได้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการนี้แล้วสุดท้ายแล้วเราจะได้ทำไม่ได้ทำได้ทำโดยสมัครใจหรือไม่สมัครใจสุดท้ายแล้วแบบออกกลางทางหรือว่าไม่ได้อยากทำตั้งแต่แรกแล้วอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เรากำลังมีโอกาสได้คิดสิ่งดีร่วมกัน
พูดจาอะไรอ่ะมันก็ต้องควรให้เกียรติเขามั่งไม่ใช่ว่า อะไรก็อารมณ์ใส่กันเดี๋ยวมันก็ตีกันอีก
แม้อุปสรรคตลอดการทำงานหลายเดือนติดต่อกันถาโถมให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้ส่วนเซเสียหลักไปบ้าง แต่ด้วยความรักที่มีต่อเมืองของพวกเขาและเธอ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทีมใดหยุดยอมถอนตัวไปกลางคัน ผลงานสื่อแต่ละแขนงได้ทำหน้าที่ปลุกและเชื่อมโยงคนกลุ่มต่างๆเพื่อให้ลุกขึ้นมาทำหน้าที่รักษาอาการป่วยของเมืองได้สำเร็จ ด้วยความร่วมมือจากพี่ๆสื่อและองค์กรหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นเปิดโอกาสให้พื้นที่และเวลาประชาสัมพันธ์รณรงค์โครงการได้อย่างเต็มที่
แถมยังช่วยให้เมืองเชียงใหม่ ไร้มลพิษ
ก่อนหน้านี้นะคะ รถมันแรง
เก้าทำเพื่อแม่กับลูก
ชอบนะคะสนุกดีแล้วทราบมาว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เองคนเชียงใหม่แล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านการทำภาพยนตร์มาเลยแล้วได้ขนาดนี้พี่ถือว่าเขาประสบความสำเร็จและอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ คนในเชียงใหม่เองนะคะมีจิตสำนึกในการที่จะ กำจัดขยะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะภูมิใจกับ ลูกหลานที่ว่าพยายามคิดเรื่องหรือสร้างอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชักจูงให้คนมาสนใจสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว
รู้สึกว่าดีครับมัน ทำให้คนมีจิตสำนึกในการรักความสะอาดมากขึ้นพยายามบอกเพื่อนบ้านที่เขาไม่ได้ดูหนังนะครับเดี๋ยวนี้เพื่อนลงอย่างนี้แน่
ครับ
แยกขยะขยะแห้งขยะเปียกเอาไว้คนละที่ที่ครับใส่ถุงใส่อย่างเพื่อเรี่ยราด
รู้สึกว่าเชียงใหม่ ยังมีคนรักเชียงใหม่ที่แสดงออกได้ในทางนี้และทำให้คนอื่นที่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกได้รู้ว่าเขาก็สามารถช่วยเหลือได้เหมือนกันแต่ละคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองแต่เดี๋ยวจะไปดูว่าบ่อดักไขมันเนี่ยไปใช้อะไรยังไงเดี๋ยวไปใช้ที่บ้านแล้วก็เรื่องแยกขยะอันนี้ก็ทำได้ที่บ้านเหมือนกัน
นอกจากภาคีสื่อแล้ว ในฝั่งภาคีอื่นๆที่แก้ไขปัญหาแต่ละประเด็นปัญหาแต่ละภาคีก็เดินหน้าวางแผนเตรียมการ กำหนดยุทธศาสตร์และยุทธวิธีในการทำงานไปพร้อมๆกัน พร้อมกับการรับรู้ของพลเมืองชาวเชียงใหม่ที่เริ่มให้ความสำคัญ และเข้ามาเป็นแนวร่วมแก้ไขปัญหาแต่ละประเด็นปัญหาแน่นอนว่าผู้คนเหล่านี้ส่วนหนึ่งรับรู้มาจากสื่อช่องทางต่างๆที่คนหนุ่มสาวช่วยกันทำหน้าที่อยู่วันนี้
เป็นยังไงบ้างครับ จบผ่านไปเรียบร้อยมีทั้งอุปสรรคมีปัญหาด้วย พี่มองแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับขนลุกว่าแบบเด็กๆลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆเพื่อบ้านเมืองของเขาครับ
ครับ
เรารู้สึกว่าเห็นความตั้งใจแล้วก็แม้จะมีอุปสรรคอะไรบ้างรู้สึกว่า เขายังมีความมุ่งมั่น
นอกจากเห็นเด็กแล้วก็มีพี่ๆที่เป็นคนไร้บ้านด้วย
ใช่ ครับ
นะฮะมีสาร
แล้วก็คนที่เข้ามาช่วยกันแต่ละคนก็รู้สึกว่า
ครับ
เขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงบางทีผู้ใหญ่เองอ่ะมองเมืองในมุมอื่นที่
ครับ
อีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราคราวนี้เราเห็นงานที่ออกมาจากในมุมมองของเด็กเองแล้ว เด็กเขามีมุมมองอะไรที่ค่อนข้างใสแล้วก็ จะเห็นตรงๆว่าโอเคเขาเห็นอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้
ครับ
ก็ผมว่าน่าจะได้อะไรที่ถ่ายทอดมาตรงกับสิ่งที่ใจเขาอยากจะให้เป็นอยู่ครับ
มองเห็นเด็กๆเมื่อกี้นี้ที่ผ่านการแบบเหมือนการทำการผลิตสื่อการรณรงค์ต่างๆของโครงการอาจารย์มองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้ามองในแง่ของผู้ใหญ่มองเด็กนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าภาพที่เด็กสื่อสารออกมาเนี่ย มันจะแสดงให้ผู้ใหญ่เห็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนกับเด็ก แล้วมันจะกลายเป็นว่าผู้ใหญ่อาจจะกลับมาคิดว่าสิ่งที่บางทีเราคิดกันอยู่เนี่ย มันอาจจะมีอะไรซึ่ง มันปิดหูปิดตา นะครับทำให้เราเนี่ยแหละครับ ติดขัดอยู่กับวิธีการที่เราจะดำเนินการต่อไปหรือเปล่าเพราะเด็กเนี่ยเขาจะมีความเนี่ยแหละครับ ใสนะครับเขาจะไม่มีไอ้ข้อจำกัดหรือวิธีคิดซึ่งใช่ไหมครับอย่างที่ผู้ใหญ่เราจะติดโน่นติดนี่นะครับ แล้วผมว่าบางทีไอ้ภาพที่มันออกมาจากไอ้สายตาเขาเนี่ย นะครับถ้าผู้ใหญ่สังเกตว่าเขามองยังไงเขาคิดยังไงเนี่ย ผมว่าอันนั้นมันอาจจะเป็นวิธีการอันหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคำตอบ ซึ่งบางทีผู้ใหญ่จะคิดไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะไม่มาอยู่กับไอ้เงื่อนไขข้อจำกัดตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งอาจจะไม่เคยเจอไอ้เงื่อนไขข้อจำกัดพวกนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาพยายามมองให้ทะลุเนี่ยนะครับหรือว่ามุมมองเขาเนี่ยนะครับมันอาจจะมีอะไรซึ่งเปิดโลกทัศน์ได้กว้างกว่า
คุณธนบูรณ์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่า บางทีความคิดของเด็กที่เขา มีความรู้สึกอยากได้อะไรแล้ว พอผู้ใหญ่บางคนได้ฟังอาจจะรู้สึกสะอึกสะอึกเหมือนกันว่า
ครับ
เขาคิดแล้วพยายามมีกำแพ
ครับ
งว่ามันบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ตลอดเวลาเพราะอย่างนู้นอย่างนี้เด็กบอกเลยฉันอยากได้อย่างนี้บางทีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าเฮ้ยคนอยากได้เยอะผู้บริหารหรืออะไรอยากเปลี่ยนแปลงเหมือนกันผู้ใหญ่อยากเปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับ
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าการไปเก็บภาพของพวกเราเนี่ยนะฮะเป็นการเก็บภาพล่วงหน้าก่อนหน้านี้ฉะนั้นก็เลยทำให้เรายังไม่ได้เก็บภาพในเรื่องของการผลิตสื่อในแบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทางคุณธนบูรณ์เนี่ยตอนนี้คือทำสื่อในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยสื่อของโซเชียลเน็ตเวิร์กในปัจจุบันนี้มีผลมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนใช้ Facebook ก็เกิน 10 ล้านคนเฉพาะในเมืองไทยนะฮะผมว่าตอนนี้มันเป็นช่องทางที่ดีในการที่จะกระจาย
ครับ
ข้อมูลเหล่านี้ เข้าไปทำให้คน
ครับ
มีความรู้สึกว่าตระหนัก และอยากมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรมากขึ้นเขาเห็นว่าคนกลุ่มนี้เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่พยายามช่วยกันทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ผมสังเกตมาในอดีตนะฮะพยายามเรียกร้อง
ครับ
กันส่วนใหญ่แต่ของเราเรียกร้องแล้วก็ชวนคนแบบว่าโอเคไป เรียกร้องเรียนที่นู่นที่นี่กันแต่เราจะพยายามใช้วิธีว่าสร้างกลุ่มให้คนรู้สึกว่าคนในกลุ่มเรารักสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นต้นว่าทำเรื่องต้นไม้
ครับ
ทำเรื่องอาสาสมัครเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้อะไรจากการที่เปลี่ยนแปลงเขาได้อะไรจากการที่ทำสิ่งนี้ไป พอรวมคนเข้ามาได้แล้วเนี่ยเราชวนกลุ่มพวกนี้ลงมือทำเอง
อ๋อ
ครับเราจะไม่ได้บอกว่าโอเครวมกันเรียกร้องเพื่อไปร้องเรียนทำอะไรให้คนอื่นทำให้แต่พยายามรวมกลุ่มให้กลุ่มโตขึ้นแล้วลองลงมือทำเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเรื่องของสิ่งแวดล้อมกลุ่มของเรื่องจักรยานหรือกลุ่มของเรื่องอาสาสมัครที่กำลังทำอยู่เป็นสื่ออย่างที่บอกว่ามันจะ
ฮะ
ไปได้ไกลกว่าในขณะที่ต้นทุนน้อยกว่าก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควรพยายามสร้างแคมเปญอะไรชวนรณรงค์แล้วก็เราจะเห็นผลตอบรับได้ทันทีเลย
ฮะ อันนี้ ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แรงพอเราก็สามารถดัน
ฮะ
แคมเปญให้มากขึ้นผลักดันให้มากขึ้นครับ
มีแคมเปญอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ครับ เรื่องของ Big Tree ครับที่ทำเป็นกลุ่มของอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่
ครับ
เราก็ใช้เวลาประมาณ ปีกว่าเกือบ2 ปีละ
อืม
ในการพยายามทำให้คนรู้สึกว่าเขาเมืองหลวง เมืองจังหวัดต่างๆในทั่วประเทศเนี่ย
ฮะ
ต้นสิ่งที่กำลังหายไปคือต้นไม้ใหญ่